ສະບາຍດີທຸกคน มื้อนี้ก้าจะพามาหาหน่อไม้เนาะ หน่อไม้อันหน่อไม้บ้านเฮาแหละ หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่อิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ มีหน่อไม้หยังเอาเบิดพุ่นอยู่ป่าพุ่น เดี๋ยวข้อยจะพาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้อเอ้อเอ้ยมาทุกคนข้อยก็ฮอดป่าแล้วตอนนี้ อุปกรณ์ที่เราจะหาหน่อไม้ก็คือมีเสียมเนาะ ยันมีอ่ะยอดที่เพิ่งพ้นมาจากขี้ดินเราก็จะได้ขุดเอา แล้วก็มีกระต่าไว้ใส่เนาะพี่น้อง มีมีดพร้อม เอ่อ ไปเบิ่งกันเลยบัดนี้ข้อยสิพาทุกๆคนเลาะแฮ่แน่แฮ่แน่มาเลาะเบิ่งหน่อไม้อ๋อเขาเจ้าน่าจะหาแหละพี่น้องเอ้ยน่าจะมีคนหาแล้วนี่พอมีฮอยตีนเนาะเขาเจ้าน่าจะหาก่อนแล้ว
Okay.
เดี๋ยวข้อยจะปิ้งย่างน้ำพี่น้องย่างน้ำย่างน้ำมาหาหน่อไม้ป้าพี่น้องเห็นแล้วหน่อไม้พี่น้องพู้นหน่อไม้อยู่ในพุ่นพี่น้องเดี๋ยวข้อยจะสับเสียมไว้ก่อนเลาะเข้ามาเอาหน่อไม้ทุกคนนี่เห็นบ่ทุกคนหน่อไม้บงตัวนี้จะเป็นหน่อไม้บงเลยพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนนี่พี่น้องหน่อไม้บงเห็นบ่นี่หน่อไม้บงทุกๆคนเดี๋ยวข้อยจะเอาก่อนเด้อข้อยจะหักเอาก่อนพี่น้องนี่นี่พี่น้องหน่อไม้เห็นบ่หน่อไม้บงปรุงไว้ก่อนจะจึงไปปอกหักเอาก่อนย่านย่านให้มันหกก็ปานนี้นี่หน่อไม้บงนี่พี่น้องได้แต่ซองยอดก่อนพี่น้องเดี๋ยวข้อยจะไปปอกก่อนเด้อทุกคนข้อยจะไปปอกเอ้ยเสียมก็ได้ขึ้นขึ้นขึ้นบัดนี้นี่ เดี๋ยวข้อยจะปอกเด้อพี่น้องเด้อ มันอยากเป็นแมงนะไม้กันเนาะ หน่อไม้มันก็บ่อยากหลายเพราะว่าหญ้าเพราะมันเป็นอัน มันตายขี้หลายปีแล้วเนาะมันหักก็เกิด มันมีแต่อยากมีหน่อไม้แมง นี่พี่น้องอ้ามีแต่หน่อไม้ มีแต่อันแมงอันนั้นแมงมัน นี่ทุกคนหน่อไม้บงอันนี้ก็ได้ นี่หน่อไม้ไล่ทุกคน นี่ได้เพิ่มอีกแล้วยอดหนึ่ง โอ้แสงตะเวนมันสาดงามบ่ทุกคนนี่ อ่าตะเวนส่องลงมา ได้มาเติมอีกแล้วยอดหนึ่งนี่ หน่อไม้บง มันกำลังขึ้นใหม่เนาะหน่อไม้บงหน่อไม้หยังก็ได้เพราะว่ามันอันตายขี้โดนเติบแล้ว สามสี่ปีแล้วมันตายขี้ นี่ นี่พี่น้องเห็นมันหน่อไม้บง น้อยแฮงอะไรตัวนี้ แถวนี้จะเป็นหน่อไม้เปาะหมดเนาะ สำหรับหน่อไม้แถวห่อแถวห้วยนี่เนาะจะมีอยู่ อยู่สามประเภทหรือว่าสามชนิดหน่อไม้เนาะ จะมีหน่อไม้บงหน่อไม้ไล่แล้วก็หน่อไม้เปาะ หน่อไม้บงก็จะเป็นใบแบบว่า นี่แบบนี้เนาะหน่อไม้บง ใบหน่อไม้บงจะเป็นแบบนี้ใหญ่ๆหน่อยๆนึง ส่วนใบไม้เปาะเนาะจะเป็นน้อยๆแบบนี้ทุกคนเห็นบ่ นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่เนาะสำหรับตัวนี้จะเป็นหน่อไม้โจดเนาะก็คือหน่อไม้อ่า หน่อไม้โจดที่บ่แม่นหน่อไม้บงบ่แม่นหน่อไม้ไล่เนาะหน่อไม้โจดทุกคนข้อยก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดเนาะเดี๋ยวข้อยจะเอามาให้เบิ่งว่าหน่อไม้โจดมันจะเป็นจั่งใด
Okay.
ข้อยก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดหน่อไม้โจดมันจะเป็นจั่งซี้ ได้หลายย่อยเติบได้ได้หลายเติบหน่อไม้โจด เห็นบ่พี่น้องใกล้สิอันนั้นแล้ว เอ๊ะ นี่ทุกคน ป้าทุกๆคน เหือแตกเหือแตนนี่ หาหน่อไม้หากระบุออกแต่ก็หน่อไม้ได้ เกือบเต็มกระตาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีก อีกก้อนหนึ่งแล้วก็สิเมื่อ เพราะว่างัวก็ยังบ่ทันปล่อยเถื่อยังบ่ทันไปเลี้ยงงัว ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วสวยแฮงแล้ว นี่ทุกคนมีแต่หน่อไม้ไหลเบิดอันเนี้ย ไม้ไหล นี่ทุกคน เต็มกระตาแล้วบัดนี้ เต็มกระตาแล้ว ค่อยก็ พอแล้วบัดนี้ มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน มาฮอดเฮือนแล้ว มาฮอดเฮือนแล้วบัดเดี๋ยวจะถอกลงให้เบิ่งเนาะ ถอกใส่กระสอบนี่ ก็ได้บ่หลายปานใดได้น้อยหนึ่ง ว้าย เมื่อยพี่น้องเอ๋ยขี้คร้านปอกบัดนี้ ปอกมานำทางก็ได้แต่ส่ำนี้ บัดนี้ขี้คร้านปอกแล้วบัดนี้ ตอนยังบ่ทันปอกอะเต็มกระตาบัดนี้ บัดปอกแล้วบ่ได้ฮอดอันยุบหนึ่ง บัดนี้ก็เมื่อยแล้วบัดนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมเด้อกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย